สืบต่อจากธรรมเทศนา ที่วิสัชนาแล้ว ในตอนต้นแห่งราตรีนี้ จักได้กล่าวโดยหัวข้อพระบาลีว่าอนุปาทาวิมุตจันติ มีใจความว่าเพราะ ไม่ ยึดมั่นถือมั่น ย่อมหลุดพ้น ดังนี้ ฟังดูก็เป็น คำง่ายๆ เด็กๆก็พูดได้ เด็กๆก็พอจะเข้าใจ ว่าเพราะไม่ยึดมั่น ย่อมหลุดพ้น ตัวเมื่อไม่ไปติดอยู่ที่อะไร ก็ย่อมจะหลุดพ้น แม้นี่ก็เป็นหัวใจ ของพระพุทธศาสนา เมื่อพระองค์ทรงแสดง ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร ก็มีบุคคลที่มองเห็นธรรมเป็นคนแรก คือพระอัญญาโกณฑัญญะ ได้เกิดดวงตาเห็นธรรมว่า ยังกินจิ สมุทัยธัมมัง สัพพันตังนิโรธธัมมัง สิ่งใดมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งนั้นย่อม มีความดับเป็นธรรมดา เมื่อเห็นว่าทุกสิ่งมีความเกิดเป็นธรรมดา แล้วก็ต้องดับไปเป็นธรรมดาดังนี้ ก็นำไปสู่ความไม่ยึดมั่น ไม่ยึดถือโดยจิตใจมาเป็นตัวตน หรือมาเป็นของตน จิตก็ย่อมจะหลุดพ้น แม้ในอันดับแรก ของบุคคลผู้เป็นโสดาบัน ความที่เคยยึดมั่นถือมั่นมาแต่ก่อนก็ย่อมคลายออก เป็นวิราคธรรม จางออกคลายออก แห่งความยึดมั่นถือมั่นนั่นเอง อาการที่ จะคลายออกได้ ก็ไม่ยึดมั่น ก็เพราะเห็นความจริงแห่งสิ่งนั้นๆ ว่าไม่ควรยึดมั่น หรือไม่ยึดมั่นขึ้นมาเอง นี่เป็นเวลา ที่จะต้อง ศึกษากันให้เข้าใจเป็นพิเศษ เห็นความไม่น่ายึดมั่นถือมั่น แล้วก็ เกิดความ หน่าย